สุญูดบนเจ็ดอะซอมซะบะอาติอะซอมก็คือเจ็ดกระดูกหนึ่งกับกระดูกหน้าผาก ต้องถึงพื้น ถ้าว่ามีส่วนหนึ่งส่วนใดจากผ้าบันของเราที่เรามาคุมที่หลังเพราะนี้คือของมาที่หลัง มันเกิดมาปิดขึ้นมาเนี่ยเราไปก้มสุญูดนี่ถือเป็นโมฆะ ว่านะเมแต่ผมของเราระวายผมยาวเวลาก้มสุญูดผมมันห้อยลงมา พอมันสุญูดแล้วมันไปปิดหน้าผากก็ถือว่าการละหมาดนี่ใช้ไม่ได้หน้าผากของเราต้องถึงพื้นจริงๆหนึ่งสองมือของ เขาสองอันไอ้นี่ไม่ว่ากันเพราะนี้เอารอต้องปิด พอเอารอของมุสลิมก็คือหนึ่งผู้ชายตั้งแต่เขาจนสะดือใช่ไหมเอาซ่องเท้ากดพื้น นั่นทางด้านร่างกาย ทีนี้ลบไปในด้านจิตใจ ถ้าว่าใจของเรามีดุนยามาขวางกันระหว่างเรากับอัลเลาะห์ก็จบทันทีเลย นี่ไงเพราะฉะนั้นในหลักฟิกก็เลยบอกว่าค่อยก็เลยแต่ที่ตักบีรละหมาดอัลลอฮุอักบัรและในใจของเขาไปตั้งเงื่อนไขว่าถ้าฝนตกเดี๋ยวผมไปเก็บผ้าพังทันทีเลยครับไปวางเงื่อนไขว่าเอ๊ะถ้าลูกโรงกูตั้งมายังไว้ก่อน เดี๋ยวต้องไปวิ่ปลีให้ลูกก่อนนี่คือจบเลยครับทีนี้เราเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นแม้แต่ทางด้านกายภาพหรือทางด้านจิต เราเพราะเขาว่ามนุษย์นี่สามารถทำชั่วได้ตลอด24ชั่วโมงนะถ้ามันเกิดข่าวภาวะหนึ่ง แม้แต่ฆ่าคนก็ทำได้ถ้าเกิดภาวะหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากนั่น แต่ที่มันไม่ทำเนี่ยคือมันไม่มีเหตุปัจจัยใดๆมาทำให้มันเกิดแบบนั้นนะ บันดาลโทสะ ร็อบบะนาลาตุฮัมมินนามาลาตอกอตละนาบียาอัลลอฮ์ทดลองฉันในสิ่งที่ฉันไม่สามารถรับมือได้